สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชมเคียวริทสึนะครับ สองเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับ เป็นตัวท็อปของเขาละ นะครับ เอส อาร์ อี สองเจ็ดสองศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับแฮนด์ multifunction นะครับ นี่เดิมๆเลย นะครับ นวมยังดีนะครับ น้ำหนักเบานะพี่ ยี่สิบเจ็ด ไม่หนักนะครับ สี่โล แปด สี่จุดแปด นะครับ ลานเบาด้วยนะครับ นี่นะครับ ของแถมก็จะเป็นใบมีดสายสะพายบังหญ้า กระปุกผสมน้ำมันนะครับ สี่รายการสำหรับตัวนี้นะ ขายอยู่ สี่พันห้าร้อย รวมส่งนะครับ อ่ะลองฟังเสียงดูครับ สวิตช์ปิดเปิดดันขึ้นข้างบนนะครับ ลากออกเฉยๆเบาๆนะครับ อ่าดับเครื่อง ลากออกนะครับ อ่าโอเค ติดง่ายเลยนะ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา เอ่อ ลานดึงเบานะครับ ใช้งานง่ายด้วยนะครับเคียวริสึยอดนิยมนะครับ ยี่สิบเจ็ดนี่หากันเยอะ หากันเยอะมากเลยนะครับ ยี่สิบหกก็ขายไม่ทันนะครับ ยี่สิบเจ็ดยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ นี่นะฮะ สเปคเขาอ่ะรับประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยวันนะครับ ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เคียวริสึ ยี่สิบเจ็ด ซีซี เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ สวัสดีครับ